สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอ้าว วันนี้ก็มาเจอกับพี่บัง อี พี แรกนะฮะในรอบ ปีใหม่นะเออหายไปนานนะครับเพื่อนๆนะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับนะโอ้โห เอฟ ซี ถามว่าหายไปไหนหายไปไหนฮะวันนี้กลับมาแล้วนะครับนะ เอฟ ซี นะ อ่ะโอเคครับผมแต่ก่อนจะรับชมนะครับ เอฟ ซี นะอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับมาวันนี้ พี่บังก็มาอยู่ในเกมวัวลูกรักนะฮะเปิดศักราช ปีใหม่นะก็ขอมาเจอเกมนี้กันก่อนนะครับนะโอเคครับผมขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่นะครับนะอ่ะวันนี้พี่บังก็กลับมาแล้วมาจัดให้เพื่อนๆนะไม่ต้องพูดมากฮะวันนี้ บอกเลยว่า จัด ทุนมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะอ่ะก็มาดูกันเพื่อนๆจัดห้าสิบฮะสามสิบ auto มาดูว่า เกมจะเป็นยังไงบ้างนะ กดโทโบเพื่อน โอ้โหไม่ได้เจอกันนานนะคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะไม่รู้ว่าคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> ก็มาดูกันฮะว่าเพื่อนๆวันนี้นะฮะเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับหลายคนก็ขอกันเข้ามาพี่บัง จัดหัวให้หน่อยโอ้โหก็บอกเลยว่าไม่ได้เล่นกันนานมากฮะ เดือนสองเดือนได้ไหมเดือนหนึ่งสองเดือนเดือนเดือนหนึ่งอะประมาณเดือนหนึ่ง กลับมาแล้ว มาดูว่า วันนี้นะฮะ จะเป็นดังหวังหรือเปล่านะครับเพื่อนๆดูแล้ว อ๋อโอเคห้าสิบห้าสิบขอสามสิบ auto อีกอีกรอบฮะ ขอเล่น test ดูก่อนนะเพื่อนนะ ไม่ปังก็ไม่ว่ากันฮะไม่ปังก็หยุดก่อนเออไม่ปังก็หยุดกันโดดมาสิ โอ้โหไม่มีไม่มีไปกันต่อเพื่อน โดด นี่มาฮะ ของจริงมันต้อง ก้อนทอง <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ถือว่าเปิดน้ำย่อยก่อนเพื่อนๆนะเออลองดูกัน ขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกการติดตามนะครับนะใครที่ติดตามอยู่โอ้โหพี่บังขอบคุณมากนะใครที่ทักกันมาสอบถามก็นะฮะ ก็โอเคขอบคุณมากนะฮะ คงคิดถึงกันนะฮะ <laughs> อ่ะสามสิบ auto อีกหนึ่งรอบฮะ ดูแล้วเกมก็ ไม่ได้นิ่งนะไม่ได้นิ่มเออไม่ได้นิ่ม ก็แข็งๆอยู่ เอาวัดใจวันนี้ จัดไปลองดูทุน ห้าพัน จะ work หรือเปล่า นะ พามาเยอะ ห้าสิบโอ้โหห้าสิบแดกชิบหาย <laughs> อ่ะขอสี่สิบดูดิเพื่อนสี่สิบห้าสิบ auto ลองดูเอามาดูว่าจะมาหรือเปล่า ไม่มาก็ค่อยว่ากันฮะ ถ้ามาก็ยินดี โอ้โห ดูดิ อย่าไปหวังอะ หืม มัน มัน มันสุดจริง มันแข็งอะ โอ้โห ดูดิ โคตรโดดไม่ไปเพื่อน อ่ะ โอเค คำนวณมา คำนวณมา อือหือ มีบางดูแล้วมันจะดูดอะเพื่อน โอ้โห เจอเกมแบบนี้ คืนไม่เข้าคายไม่ออกอีกแล้วเพื่อน ดูดิเพื่อน อือหือ แข็งชิบหาย <laughs> โอ้โห เอาไงดี อ่ะ ทดมาสามสิบก่อน สามสิบ สิบ ออโต้ลองดูไล่ออโต้สิบดูดิมาหรือเปล่า อ่ะ คำนวณมาได้อยู่ โอ้โห แต่ว่าทุนหายไปเยอะเพื่อน ทุนหายไปเยอะ อ่ะ ลองออโต้สิบอีกหนึ่งรอบ เปิดมาก็ โอ้โห รอบแรกก็เจอแบบนี้ซะแล้วเพื่อน จะไปต่อ หรือว่าหยุดก่อนนะ <laughs> ก็ต้องหยุดก่อนนะเพื่อนนะ ดูแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวอะ พี่บางมองว่าไม่ไหวอะ โอ้โห ใครมารอบวันนี้บอกเลยว่า อัตราในการคำนวณเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากมากนะ ก็ถือว่ามาเป็นแนวทาง เออ มาเป็นแนวทาง ให้กับ เอฟ ซี ได้ ได้ดูได้รับชมนะ เพื่อความสนุกสนาน ปั๊บ ไม่มีโดดเลยเพื่อน ไม่มีโดดเลย ต้องยอมไม่มีโดดเลย โอ้โห เปิดมาแบบนี้ ใครเจอก็ร้องฮะ โอ้โห เพื่อนๆ ต้องยอมจริงฮะ รอบ รอบเช้าวันนี้ต้องยอม ยอม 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 อ่ะ สามสิบ ออโต้สุดท้ายไป โอ้โห เปิดมาตอนรับแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพื่อน พี่บางมองว่าไม่ไหวฮะ ฝืนไปต่อวันนี้ก็มีแต่เจ็บกับจุกอะ <laughs> โอ้โห ดูดิตั้งเป้าไว้ ว่าสักห้า ว่าจะทุนสักห้าพัน โอ้โห ลงไปละ ไม่ไหวจริงเพื่อน เปิดมา สักราชใหม่ให้ เอฟ ซี ได้รับชม บอกเลยว่า โคตรแข็งฮะ แข็งจัดแข็งจริงนะฮะ เดี๋ยวรอบแก้แก้มือเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ถือว่ามาทักทาย เอฟ ซี กันก่อน อ่า ว่าพี่บังกลับมาแล้วนะ คิดถึงทุกคนนะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวพี่บังก็จะลงคลิปให้บ่อยๆทุกวันนะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณในการติดตาม แต่บอกเลยว่าวันนี้เกมวัวแข็งมากนะครับนะ อ่ะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำกันมาได้นะฮะ อยากให้เล่นในช่วงเวลาไหนก็แนะนำมาได้เช่นกัน ยังไงเดี๋ยวพี่บังจัดให้นะครับนะ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับ บอกเลยนะฮะ ว่าอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะ เพราะเดี๋ยวพี่บังก็จะมาลงคลิปให้ซ้ำๆ อ่า มาลงคลิปให้อยากเล่นให้ให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย